สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 กลับมาพบกับมาสเตอร์ปิยวัฒน์พันธมาศสอนในรายวิชาภาษาไทยพื้นฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ในสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ชุดนี้ เราจะมาเรียนวรรณคดีเรื่องคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์ จุดประสงค์ในการเรียนรู้เรื่องคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์ 1. นักเรียนสามารถอธิบายความเป็นมาและความสำคัญของเรื่องคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์ได้ 2. นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะคำประพันธ์ของเรื่องคัมภีร์ฉันทศาสตร์ได้อย่างถูกต้อง และ 3. นักเรียนสามารถวิเคราะห์และประเมินคุณค่าด้านต่างๆของเรื่องคัมภีร์ฉันทศาสตร์ได้ ก่อนที่เราจะได้ไปเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของความเป็นมาและความสำคัญของเรื่องคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์ นักเรียนร่วมสนทนาตอบคำถามนี้ได้นะครับ ว่าเรื่องคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์มีความสำคัญอย่างไร ต่อวงการแพทย์แผนปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวเรื่องของวิชาความรู้ด้านศาสตร์สมัยใหม่ รวมทั้งเกี่ยวกับเรื่องของแพทย์แผนโบราณที่ปรากฏในเรื่องคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์ ความเป็นมาและความสำคัญของเรื่องคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์ เป็นตำราของไทยโบราณซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รวบรวมไว้แต่แพทยศาสตร์สงเคราะห์เป็นฉบับสมบูรณ์เมื่อพระยาพิษณุประสาทเวชเป็นผู้ริเริ่มจัดพิมพ์โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยให้ความรู้เกี่ยวกับอาการแทรกซ้อนต่างๆของโรคและยังสั่งสอนเกี่ยวกับจรรยาบรรณของแพทย์ว่าแพทย์ที่ดีควรเป็นอย่างไรเป็นต้น ลักษณะคำประพันธ์ของเรื่องคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์ ตอนคำนำหรือตอนเปิดเรื่องใช้กาพย์ยานี11และตอนลักษณะทัพ8ประการใช้คำประพันธ์ชนิดร่าย เนื้อเรื่องของเรื่องคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์เป็นคัมภีร์ที่สงเคราะห์เนื้อหาสาระจากคัมภีร์อื่นมารวมไว้เริ่มต้นด้วยบทไหว้ครูและกล่าวถึงความสำคัญของแพทย์และคุณสมบัติที่แพทย์ควรมีต่อจากนั้นก็กล่าวถึงเนื้อหาในแต่ละคัมภีร์โดยสังเขปให้ผู้อ่านเข้าใจภาพกว้างๆของอาการโรคและการรักษาลงท้ายด้วยคำขอพรของผู้ประพันธ์นี้คือเนื้อเรื่องโดยสังเขปของเรื่องคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์ สำหรับคุณค่าของเรื่องด้านวิชาการหรือด้านการแพทย์ ให้ความรู้ด้านเวชศาสตร์และสมุนไพรไทย ให้คุณค่าด้านทางการแพทย์เกี่ยวกับเรื่องของแพทย์แผนโบราณ และก็เน้นความเป็นวิทยาศาสตร์ก็คือวิชาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของแพทย์ที่จะต้องปรับประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่หรือว่าการประกอบอาชีพแพทย์นั่นเอง นอกจากนั้นก็ให้ความรู้ถึงคุณสมบัติของแพทย์ ทราบถึงความสำคัญของแพทย์และทราบถึงคำเตือนสำหรับแพทย์บางประการ โดยแพทย์จะต้องมีความรู้ด้านวิชาการแพทย์และต้องมีความรู้ทางด้านศาสนาหรือว่าเกี่ยวเรื่องของคุณธรรมจรรยาบรรณของแพทย์ โดยรักษาศีลแปดและศีลห้าและยึดมั่นในพระรัตนตรัย คุณค่าด้านเนื้อหา 1. ด้านรูปแบบคัมภีร์ฉันทศาสตร์เป็นคัมภีร์ที่เป็นตำราที่รวบรวมความรู้หลากหลายจากตำราอื่นๆในชุดแพทยศาสตร์สงเคราะห์เอาไว้ เนื้อหาแบ่งเป็นตอนๆทั้งหมด 19 ตอน โดยผู้แต่งเลือกใช้คำประพันธ์ในการนำเสนอ เนื้อหาได้อย่างเหมาะสม ด้วยเนื้อหาที่มีคุณค่าเช่น สอนจรรยาบรรณแพทย์ ข้อควรปฏิบัติสำหรับแพทย์ และความรู้เกี่ยวกับโรคและการรักษาโรคของแพทย์แผนไทย 2. องค์ประกอบของเรื่อง ในส่วนขององค์ประกอบของเรื่องมีด้านสาระส่วนที่คัดเลือกมาให้เรียนเป็นการกล่าวถึงความสำคัญของแพทย์และคุณสมบัติที่แพทย์พึงมี ซึ่งจะช่วยให้รักษาโรคได้ผลมากกว่ารู้เรื่องยาเพียงอย่างเดียว แล้วก็ด้านโครงเรื่องการลำดับเนื้อหาหัวข้อความเนื้อความเริ่มต้นด้วยบทไหว้พระรัตนตรัย ไหว้เทพเจ้าของพราหมณ์ไหว้หมอชีวกโกมารภัจหรือกุมารภัจแล้วก็ไหว้ครูแพทย์โดยทั่วไป และการเนื้อหาต่อมากล่าวถึงความสำคัญของแพทย์และจรรยาบรรณของแพทย์ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่แพทย์พึงมี และก็ตอนท้ายกล่าวถึงทัพ8ประการ 3. ด้านกลวิธีการแต่งคัมภีร์ฉันทศาสตร์เป็นหนังสือที่จัดเป็นตำราที่มีเนื้อหาเฉพาะด้าน การนำเสนอโดยใช้โวหารอธิบายเป็นส่วนใหญ่ แต่เมื่อกล่าวถึงเรื่องที่เป็นนามธรรมผู้เขียนจะเลือกใช้อุปมาโวหาร ซึ่งช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจความหมายได้ง่ายและทำให้เห็นภาพดังตัวอย่าง จะกล่าวคัมภีร์ฉันทศาสตร์บันที่ครูสอน เสมอดวงทินกรแลดวงจันทร์กระจ่างตา คัมภีร์ฉันทศาสตร์ที่ครูสอนในโบราณก็เปรียบเหมือนกับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่ส่องสว่างให้แก่สัตว์โลกนั่นเอง คุณค่าด้านวรรณศิลป์ ใช้อุปมาโวหาร เช่น เมื่ออ่อนรักษาได้ แก่แล้วไซร้ยากหนักหนา ไข้นั้นอุปมาเหมือนเพลิงป่าไหม้ลุกลาม ในความหมายก็คือ แพทย์หรือหมอจะทำการรักษาโรคหรือคนไข้ก็จะต้องรักษาตั้งแต่ที่เป็นเบาก่อน รักษาตั้งแต่อาการที่เป็นเบาๆ ไม่ใช่ว่าเป็นไข้หนักหรือว่าป่วยหนักแล้วถึงรักษา ไม่เช่นนั้นก็ไม่สามารถที่จะรักษาหายได้ แล้วก็ใช้โวหารแบบอุปลักษณ์เช่น ดวงจิตคือกษัตริย์ผ่านสมบัติอันโอฬาร อันหนึ่งห้ามโกรธาข้าศึกมาจะอันตราย คุณค่าด้านสังคม ในคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์ หนึ่งสะท้อนให้เห็นความเชื่อของสังคมไทย ฉันทศาสตร์น่าจะมีความหมายว่าตำราหรือว่าศาสตร์ที่แต่งเป็นสูตรหรือว่าฉันทลักษณ์ ตามอย่างตำราการแพทย์ในคัมภีร์อถรรพเวทของพราหมณ์ และโดยเหตุที่ว่าคัมภีร์อถรรพเวทมีเรื่องราวเกี่ยวกับไสยศาสตร์ จึงมักเรียกว่าคัมภีร์ไสย ดังปรากฏข้อความในบทประพันธ์กล่าวถึงคัมภีร์ไสยไว้ว่า เรียนรู้ให้เจนจัดจบจังหวัดคัมภีร์ไสย ตั้งต้นปฐมในฉันทศาสตร์ดังพรรณนา 2. สะท้อนให้เห็นคุณค่าเรื่องแพทย์แผนไทย ถ้าจะพินิจในส่วนที่พรรณนาถึงทัพ8ประการ เราจะปฏิเสธไม่ได้ว่าการแพทย์แผนไทยเป็นการรักษาอีกวิธีหนึ่ง แล้วก็เป็นแพทย์ทางเลือกที่ยังจำเป็นอยู่ทั้งในอดีตและก็ปัจจุบัน 3. สะท้อนข้อคิดเพื่อนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้กับทุกวิชาชีพ เพราะไม่ว่าจะเป็นบุคคลในอาชีพใดก็ตาม ถ้าไม่มีความประมาท ความอวดดี ความริษยาเป็นต้น และมีศีลธรรมประจำใจ ย่อมได้รับการยกย่องจากบุคคลอื่นๆ โดยเฉพาะอาชีพแพทย์ ตัวอย่างเช่น ศีลแปดแลศีลห้า เร่งรักษาสมาทาน ทรงไว้เป็นนิจการทั้งไตรลักษณ์สรณา เห็นลาภอย่าโลภนัก อย่าหานหักด้วยมารยา ไข้น้อยว่าไข้หนา อุบายกล่าวให้พึงกลัว คือเป็นแพทย์ต้องมีความรู้ทางธรรม โดยรักษาศีลห้าและศีลแปดเป็นประจำ และยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง อย่าโลภอยากได้ค่ารักษาจากคนไข้ โดยใช้อุบายหลอกลวง คือเป็นไข้น้อยก็บอกว่าเป็นไข้หนัก เพื่อจะได้เก็บค่ารักษาพยาบาลเพิ่มขึ้นเป็นต้น 4. ให้ความรู้เรื่องศัพท์ทางการแพทย์แผนโบราณ เช่นคำว่าธาตุพิการหมายถึงธาตุทั้งสี่ในร่างกายผันแปรผิดปกติไป ทำให้เกิดโรคต่างๆขึ้นตามกองธาตุเหล่านั้น คำว่ากำเดาหมายถึงอาการไข้อย่างหนึ่งเกิดจากหวัดเรียกว่าไข้กำเดา อาการของโรคจะมีเลือดออกทางจมูกเรียกว่าเลือดกำเดาเป็นต้น สรุปทบทวนวรรณคดีในสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ชุดนี้ นอกจากเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์ และจะได้มาสรุปคุณค่าความสำคัญของวรรณคดีเรื่องหนึ่งก็คือลิลิตตะเลงพ่าย ในเรื่องคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์สรุปปิดท้าย ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์เป็นตำราทางการแพทย์ที่กล่าวถึงความสำคัญของแพทย์และคุณสมบัติที่แพทย์พึงมี ซึ่งแพทย์ที่ดีควรยึดมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งจะส่งผลดีต่อคนไข้ทุกคน นอกจากนั้นคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์จะมีคุณค่าด้านการแพทย์และยังมีคุณค่าในเชิงวรรณกรรม และเป็นตำราทางการแพทย์ที่แต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทร่ายและกาพย์ชนิดต่างๆโดยใช้ถ้อยคำได้อย่าง ไพเราะสละสลวยและก็มีความเหมาะสมกับเนื้อหาและเป็นไปตามขนบของการแต่งวรรณคดี นอกจากนั้นยังสอดแทรกข้อคิดและในเรื่องนะครับที่เป็นสาระสำคัญที่ได้รับจากคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์สามารถนำไปใช้ได้กับทุกสาขาอาชีพเพราะไม่ว่าจะเป็นบุคคลในอาชีพใดก็ตามหากไม่มีความประมาทความอวดดีความริษยาเป็นต้นและมีศีลธรรมประจำใจ ก็ย่อมได้รับการสรรเสริญยกย่องจากบุคคลทั่วไปสรุปวรรณคดีในเรื่องลิตะเลงพ่ายนะครับเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชโนรส ซึ่งเป็นวรรณคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับที่ทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาวราชาแห่งหงสาวดี ซึ่งเป็นเรื่องที่ปรากฏในพงศาวดารและก็ทำให้ผู้อ่านได้รับความรู้ด้านประวัติศาสตร์ด้านสังคมและด้านวัฒนธรรม นอกจากจะให้คุณค่าด้านวรรณศิลป์แล้วยังให้ความรู้ในเรื่องต่างๆเช่น เส้นทางในการเดินทัพตามตำราพิชัยสงครามการจัดเตรียมกระบวนทัพ แล้วก็สถานที่ที่สำคัญตามประวัติศาสตร์และก็พิธีกรรมในการทำสงครามที่ปรากฏในเรื่อง ลิลิตตะเลงพ่าย นอกจากนั้นลิลิตตะเลงพ่ายเป็นวรรณคดีที่สรรเสริญยอพระเกียรติแสดงให้เห็นถึงเกี่ยวกับเรื่องของพระราชภารกิจของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงมีต่อประเทศชาติบ้านเมือง ถือเป็นวรรณคดีเรื่องหนึ่งที่เป็นแบบอย่างที่ดีของวรรณคดีที่ปลุกกระแสความรักชาติให้แก่คนในสังคม และให้เยาวชนในชาติเกิดความภาคภูมิใจในวีรกรรมของบรรพบุรุษในอดีต และช่วยกันปกป้องอธิปไตยของไทยต่อไป จบแล้วนะครับนักเรียนสำหรับวรรณคดีเรื่องคัมภีร์ฉันทศาสตร์ แพทยศาสตร์สงเคราะห์ แล้วพบกันในคลิปชุดต่อไปสำหรับคลิปชุดนี้ สวัสดีครับ